ฟังเพลงดอกจาน ร้องสดกับท้องทุ่งนา โอ้แม่ดอกจาน ยามเจ้าเบ่งบาน แดงใจวาย เจ้าสิบ่คิดฮอดอ้ายแน่บ่แม่ดอกจาน เจ้าลืมสัญญา ลืมวาจาที่เคยสาบาน ลืมแฟนเก่าที่เคยเว้าหวาน เลยจากทิ้งบ้านนาดอน เจ้าจากอีสาน ไปนุ่งขาบานในเมืองกรุง ได้ใส่ทรงเดฟทรงลุง เลยลืมลูกทุ่งภูธร พี่ตั้งตาคอย แม่สาวน้อยด้วยใจอาวรณ์ บัดนี้เจ้าเข้ากรุงแรมร้อน เป็นแก้วลืมคอน ไม่ย้อนคืนรัง หน้าแล้งดอกจานสีแดง ขอให้มีความสุขครับ ดอกจาน